เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cutemachu อีกเช่นเคยนะ คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปเล่นEternal Road Expert 2 นะแบบผ่าน2 quest นะ ทั้ง Develop แล้วก็แบบไม่ตายนะ โอเค เราไปดูทีมของผมกันเลยดีกว่าครับ ก็ทีมของผมนะก็จะมีประมาณนี้นะ ตามนี้เลยนะ สองตัวเนี่ยผมปลดมาเล่นนะสองตัวโกเฟมผมปลดมาเล่นด่าน 2 นะครับ ส่วน Freedom ผมปลดมาเล่นด่าน 4 นะ Eternal Road Expert นะนักบินก็ อิโต้ซุรุงินะนักบินคิระยามาโตะนะสองตัวนี้คือสำคัญนะ แล้วก็ Blue Flame นะครับ เราใช้นักบินที่มีเพิ่มระยะยิงนะ แล้วก็ Gold Flame นะผมใช้Modification นะLimiter Off นะของภาค Seed Astray นะ แล้วก็ Freedom นะ ผมใส่ของด่าน 3 นะ ใส่ของด่าน 3 นะ ของภาคซีรีส์นะ แล้วก็ อันนี้นะครับArea Review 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 นะ <laughs> Area Review <laughs> ไม่ใช่นะผมเหน่อเหน่อ Area Review นะของผมใส่Modification นะ Increase ATK 10%นะครับ ก็อัพ skill แค่กุนบิดไรเฟิลมาก็พอครับปั๊มให้เต็มนะ ใส่อาซึนะนะ ถ้าใครไม่มีก็เดี๋ยวผมจะหาทำมาอีกแนวทางหนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะทำอีกแนวทางหนึ่งเนาะใครไม่มีนะผมจะเปลี่ยนแนวทางให้ ก็ มีเท่านี้แหละครับ ก็ใส่เทลกีสนะสำคัญอีกตัวหนึ่งคือเทลกีสนะ อัพ skill ลด ATK มาให้เต็มนะ skill นี้นะครับลด ATK นะ อัพมาให้เต็มใส่ลุงชินมานะครับ หรือตัวอะไรก็ได้นะที่มี buff เพิ่มระยะสำคัญมีแค่นี้แหละครับ แล้วก็คิมาริสนะ ผมใส่ Charge Double มี buff เดินนะ ตัวนี้เนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะ แนะนำให้ใส่นักบินที่มี buff เดินนะครับผม แล้วก็อ้วนเมเทโอนะอ้วนฟรีดอมอ้วนนะครับ ก็ใส่ชูเลต้านะจริงๆ ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะ แต่ผมมีเขามีเธอคนนี้นะก็เลยเอามาใส่นะครับ อ่ะเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็จริงๆอ่ะผมก็อยากจะใส่นักบิน SSR ล้วนหรือ นักบินที่เป็น SR ล้วนนั่นแหละ แต่ว่าผมไม่มี <laughs> ของอัพตัวละครแล้วนะครับ ขออภัยนะ อ่ะ Freedom Meteor เดินลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ยิงไปที่บอสตรงกลางนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ Tag Specialist เนี่ย ก็อาจจะต้องรอแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่านะ <laughs> ผมไม่มีของแล้วนะครับ ขออภัยด้วยเหมือนกันนะ ผมไม่มีของมาทำหุ่นมาเล่นเอา Tag Specialist นะ ก็คลิปนี้ก็เอาอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันครับ เอาแค่2 quest พร้อมกันไปก่อนแล้วกัน ก็สำหรับใครนะ ที่ไม่ได้ปลดเวลโคเฟมมา ไม่ได้ปลดเวล Freedom มานะ ผมแนะนำให้ทำ2รอบนะ เล่น2รอบไปเลยครับ ไม่ต้องมาทำทีเดียวแบบผมนะ แต่นี่ผมทำมาแล้วมันผ่าน2 quest ทีเดียวนะครับ ก็เลยไม่เป็นไรก็เลยเล่นไปเลยแล้วกันนะครับ ก็ นี่ครับ อาซึนะนะ ใส่อะไรขับ LW นะ buff MP 2ครั้งแล้วก็ยิงนะครับ เมื่อกี้นะ ผมใช้อัสดันนะ buff
だけど。
<laughs> เพิ่มระยะยิงบูเฟมนะ แล้วก็ ยิงไปที่บอสนะ มันจะติด2 debuff นะลด defense กับ special นะ เพราะว่า Freedom ของเราเนี่ยยิงเป็น special นะครับ แล้วก็ก่อนอื่นนะเอา Freedom มานะ ลองยิงไปดูก่อนนะตายนะครับ จริงๆมี 2 วิธีนะ ก็คือเอาเทลกิสลงมาแปะลด ATK นะครับ แล้วก็ค่อยเอา Freedom เข้ามายิง แต่ผมจะ buff หลบก่อนนะ แล้วก็เข้าไปยิงนะครับ มันเล่นได้หลายแบบนะ มาโดดแล้วเข้ามายิงนะ แล้วก็ใช้ช่วยทั้งหมดนะครับ ใช้ช่วยของ 2 ตัวนี้นะครับ ถ้าใครใส่นักบินยิงได้ทีเดียวมาที่ Freedom Meteor ก็ไม่จำเป็นที่ต้องช่วยยิงหรอกครับ เก็บ Freedom Meteor ไว้นะ ผมว่า damage มันพออยู่นะครับ แล้วก็เทลกีสนะครับ ลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ buff เพิ่มระยะยิงนะครับ แล้วก็ยิงไปที่บอสนะครับ ก็ปิดช่วยนะ ปิดช่วยทั้งหมดนะ เก็บแต่ของ Freedom ไว้นะครับ เปิดแต่ Freedom นะ เอี้ยงครับเนี่ย จากนั้นนะครับ โกเฟมนะ ก็ buff เพิ่ม ATK ด้วยนะ buff เพิ่ม ATK นะครับ แล้วก็ตีไปที่บอสนะครับ เรียบร้อยตายเรียบร้อยนะสองตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้นะครับโกเฟมแล้วก็ตีให้ตายนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ standby ไว้ครับ จากนั้นนะครับ Forbidden นะ เดินมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ buff โล่นะ โล่ปล่อยทิ้งไว้นะ นักบินป้องกันเนี่ย ก็ เอาพวกที่มี buff โล่มาจะดีนะครับ เอ็กเซียเดินลงมาครับ แล้วก็ buff โล่นะ แล้วก็ standby นะครับ แล้วก็คิมาริสนะ เดินลงมานะครับ แล้วก็ buff เดินนะครับ ก็ลงมาให้สุด standby ไว้ครับ อันนี้จะสำคัญนะ เวลาบอสเข้ามาตีนะครับ ผมแนะนำให้ลองเลือกตัวป้องกันที่ AI เขาเลือกให้ก่อนนะ เดี๋ยวบอสเขาจะเดินลงมาจุ่มนะ ตรงนี้เนี่ยผมจะมี ข้อแนะนำสำหรับบางคนเหมือนกันนะ ก็คือถ้าบอสมันไม่เดินลงมาจุ่มนะครับ ให้เราลองสลับตัวป้องกันนะ มันจะมีตัวป้องกันบางตัวนะครับที่เราเลือกมากันแล้วบอสก็เดินลงมา บางตัวบอสก็ไม่เดินลงมานะครับ อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะครับ ผมขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่ทราบจริงๆนะครับ ก็นี่ครับยิงไปเลยครับ ตามปกตินะ เปิดช่วยทั้งหมดนะ แปะลด defense ไปด้วยเลย มันจะยิ่งดีนะครับ เรียบร้อยนะครับ ข้างล่างก็ตีก็กันไปตามปกตินะ เหลือตัวป้องกันตัวไหนบ้าง แล้วก็กันไปตามปกติเลยครับ อีกทีนึงครับ พอจบ turn 2แล้วนะครับ พอจบ turn 2แล้วนะครับ ให้เรานะครับ buff นะครับ เพิ่มระยะยิงนะของ บูเฟมนะ แล้วก็ยิงไปที่ เดวิลกันดั้มนะ Dark กันดั้มนะยิงไปก่อนนะ ปิดช่วยของ Freedom ด้วยนะครับ ปิดช่วยของ Freedom ด้วยจะดีนะครับ ปิดไปก่อนนะครับ ให้แปะ debuff ให้ติดก่อนนะ ค่อยใช้ของ Freedom ครับ แล้วก็ทางนี้นะอ้วนเมเทโอนะ ผมจะ buff damage นะครับ เดินลงมาตรงนี้ครับผม แล้วก็ยิงไปที่ Dark กันดั้มอีกทีนึง อันนี้ผมจะใช้ของ Freedom ไปด้วยนะ เพราะเราแปะลด special ไปแล้วนะ ใช้ของ Freedom ไปด้วยเลยก็ได้ครับ
責任取りませ
จากนั้นนะผมจะเอาเทลกิสเข้ามานะครับ มาตรงนี้ช่องตรงนี้นะ แล้วก็ตีไปที่บอสด้านบนนะ ก็เปิดช่วยให้หมดนะ เปิดช่วยให้หมดนะ เปิดช่วยให้หมดเลยก็ได้ครับ นี่เปิดช่วยไปเลยนะ Aerial Review ก็เปิดครับ จากนั้นเราเอา Freedom เข้ามายิงนะครับ เอา Freedom เข้ามายิงนะ เดินเข้ามาในช่องแล้วก็ยิงไปครับ ก็ปิดไปก่อนนะ ปิดช่วยไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเอา Aerial Review เอา Aerial Review ปิด แล้วเดี๋ยวเราเดินลงมาช่วยข้างล่าง ช่วยโกเฟรมข้างล่างอีกทีนะAerial Review นะ เดินมาตรงไหนปิดได้บ้างตรงนี้นะครับ ถ้าปิดไม่ตายนะ คำนวณระยะเดินดีๆนะ ผมจะคำนวณระยะเดินดีๆนะครับ ตายไหม ต้องใช้ช่วยอยู่ดีก็ไม่เป็นไรครับ เราเอาพวกนี้นะ พวกแท้งที่เราหยิบมาเนี่ย เรามาเติม damage ช่วยเติม damage ก่อนก็ได้ครับ เนี่ย ทำยังไงก็ได้ครับ ให้บอสมันตายนะ นี่ครับ ค่อยๆค่อยๆตอดไปครับ จะได้จบใน turn หน้าสบายๆนะค่อยๆตอดไปครับ โฟวิเดน ฟอร์บิเดน มันชื่อมันเหมือนกันนะ ผมสับสนนะครับแล้วยิงไปเลยครับ แล้วก็เอาเนี่ย Aerial Review เข้ามายิงน่าจะตายแล้วนะครับตายแล้วนะก็ยิงไปเลยครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะเราเติมเลือดให้แทงเราก่อนนะครับเติมเลือดให้แทงเราก่อนนะ
たとえ無茶でも
เอา
ここを乗り切らないと。
โกเฟมมาเติมเลือดให้แทงเราก่อนนะ จากนั้นนะครับเอาโกเฟมเข้ามาตีนะ ตีแปะลด ATK นะครับ เอ้ย ตีแปะลด defense นะ ตีไปเลยครับ แล้วก็ให้Freedom Meteor แปะลด defense นะ แล้วก็จิ้มหาตัวที่มีลด ATK ครับ นี่ ลด ATK 10% นะ คือตีไปก็ตายนะ ผมไม่เสี่ยงแล้วกันนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ standby ไว้ เอาตัวแท้งเรามา standby รอไว้นะครับ เอา Aerial Review นะเข้ามานะครับ แล้วก็จริงๆจะเข้ามายิงข้างในก็ได้ เพราะยิงข้างนอกตายนะ ยืนเฉยๆก็ได้ครับมาใกล้ๆนะ ยืนเฉยๆไปครับ จะได้ยิงสนับสนุนได้นะ รีบอสก็จะเข้ามาตีนะ แล้วก็ตีสวนไปเลยครับ ก็จบ2 turn นะ จบหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ตายแล้วนะครับ ตีไปเลยครับ ก็อันนี้ก็ใครปั้นตัวเหมือนผมก็เล่นได้นะ หรือใครนะไม่ได้ปลดเลเวลมาก็อาจจะต้องทำ2รอบสลับ quest ไม่ตายนะ ก็อัด UR มาเยอะๆมาเล่นครับ มาเล่นแบบนี้ก็ได้นะ ก็ถ้าอัด UR มาเยอะๆนะ ก็ตำแหน่งผมตำแหน่งโกเฟมเนี่ย ก็ใช้เป็น Exia อะไรอย่างงี้ครับในโกเฟมก็ใช้เป็น Exia ตำแหน่งโกเฟมก็ใช้เป็น Exia ตำแหน่งตรงนี้ก็ ใช้เป็นพวกAerial UR อะไรเงี้ยที่มีนะที่เอาเท่าที่มีนะครับแล้วก็เอามาใส่เล่นนะครับ อีกรอบหนึ่งเดินเหมือนผมเลยนะครับ แล้วก็สลับตัวป้องกันนะ <laughs> สลับตัวป้องกันจนกว่าบอสจะเดินเข้ามาชิดๆนะแล้วเราก็ลุมตีปิดมันให้ตายนะสลับด่าน2นะ quest ไม่ตายนะ อันนี้มันเสร็จ2 quest เลยนะครับผม แล้วก็ด่าน 3 นะ Preview ด่าน 3 ก่อนละกันนะ ผมใช้ทีมประมาณนี้นะครับ ก็ คือก็ใช้ตัวที่เราปลดเลเวลมานั่นแหละ ผมชอบภาคซีดผมก็เลยปลดมานะ บางตัวผมก็จำเป็นนะ อย่างโกเฟมเนี่ยผมจำเป็นต้องปลดนะ ส่วน Freedom นี่ของผมก็จำเป็นเหมือนกันนะ ผมก็ชอบแหละ แต่ผมอยากเก็บแต้ม SP ไปปลดตัวอื่น แต่ผมก็จำเป็นต้องปลดนะ ผมใช้ทีมนี้นะ เล่นผ่านโดยที่ไม่ตายเหมือนกัน <laughs> ไม่ตายเหมือนกัน แล้วก็ ผ่าน Develop เหมือนกันนะ ไอ้นี่ผมใส่มาเฉยๆนะ เพราะว่าผมไม่มีตัวปั้นแล้ว ผมไม่มีของอัพตัวละครแล้วนะ ผมก็เลยใส่ไว้เฉยๆแล้วกัน ให้มันครบ10นะ เพราะมันต้องเป็น quest รอด10ตัวนะ ก็สำหรับพรุ่งนี้ก็อาจจะเป็นคลิปด่าน 3 นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม บ๊ายบายนะ เจอกันพรุ่งนี้นะสำหรับคลิปด่าน 3 นะ